บัดนี้วันที่17กุมภาพันธ์2568เป็นวันที่46ที่ข้าพเจ้านายกิติลัติเดชขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปรลิตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังขบ,บูชาและอาจารย์าบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจ,จดจอ่อในอคัคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อนเนื่องด้วยเทิญ <c oughs> บทที่หนึ่งชุมนุมเทวดาสมันตาจักกวาเลสุอัตตาขัดชันตุเทวตาสัทธมังมุนิราชัสสุนันตุสักขะโมกทางสักเคกาเมจารูเปคีริสิกาลัตเตจันตาลิเควิมาเนทีเปลเทจคาเมตาลุวะนะหะเนเคหะวัตถุไมหิเขเตพุมมาจายันตุเทวาชระธารวิสมัยยกขะันทะนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวาระวัจนางสาทโบเมสุนันตุ ธรรมสวนาการอุอยมพันนาธรรมะสวนาการุอยมพันนาธรรมสวนาการอุอยมพันาน,า,า,า,นาบทที่สองบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาเรณะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรณะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรณะสังขังอภิปูชยามะบทที่สามบทกลาพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุโธพระกวาพุทธังพระกวันตังอภิวาเทมิสวากาโตพระกวตาธโมธรรมังนัมมัสามิ สุปฏิปันโนภะควะโตสาวกสังโกสังฆังนะมามิบทที่สี่นะโมตัสสะภควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสรนคมพุทธังสรนังขชามิธรรมังสรนังขชามิสังฆังสรนังขชามิทุติยัมปิพุทธังสรนังขชามิทุตติยัมปิ ทำมังสารนังขชามิตุติยมปิสังขังสารนังขชามิตติยมปิพุทธังสารนังขชามิตติยามปิทำมังสารนังขชามิตติยมปิสังขังสารนังขชามิบทที่6บทสวดสัจจกิริยาคาถาณทิเมสารนังอัญญพุทโธเมสารนังวลังเอเตนะสัจจาวเชนะโสทิเมโหตุสะพทานณทิเมสารนังอัญญทมโมเมสารนังวลังเอเตนะสัจจะ สัจจะวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพทานตทิเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวะลังเอเตนะสัจจะวัชเชนะโสธิเมโหตุสัพทาบทที่7พุทธานุสติอิติปิโสภควา阿拉หังสมมาสัมพุทโธวิชาจจรณะสัมปโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตะโรปุริสธรรมมาราิสัทธาเทวมนุสานังพุทโภภควาติสวากาโตภควาตาธโมสันทิติโก อากาลิโกเอหิปัสโกโอปนายโกปัจจตังเวทิตโพวินยุหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆสามีจิตปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆยะติถังจัตตาลิปุริสยุคานิอัฏฐาปุริสปุขลาเอสะภะคะวะโตสาวกะสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชรีการณิโยอนุตตรังคุณอยากเกตังโลกัสติ บทที่สิบรัตนสูตรยานิทาผู้ตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวันตลิเขสเพวผู้ตาสุมนาภวันตุอโธปิสักกัจจสุนันตุภาษิตังตัสมาหิผูตานิสาเมีธาสาเพเม,าาเพเมตังกโรธธามานุสิยาปาชายะ <c oughs> ทิวาจารโตจะหารันติเยพริงตัสมาหิเนลัคขะอปามตาายัางกินจิวิตังอิทัวาหุลังวาสาเคสุวายังรัตนังปนิตังนานโนสมันสมณสังอัติตถาคาเตะอิทัมปิ พุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขะยังวิลาคังอมตังปณิตังยะทัชคาสักยามุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมเมนะสมาธิกิเจอิธรรมปิธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยามพุทธเสธโธปริวนายีสุจริงสมาธิมานันตาลิกัญญะมาหุสมาธินาเตนะสมุนวิชติอิธรรมปิธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปัสสาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนเตเตทักิเนยาสุขัตาสาวกาเอเตสุทินานิมหาภารานิอิทัมปิสังเครัตนางปนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปสุปายุตามนะสาธันเฮณะนิกามิโนโคตมาสาสะนมหิเตปฏิปตาอมตังวิายหะรัฐามุถานิผู้ติงผู้ชามานาอิทัมปิสังเครัตนางปนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยะถินทาคีโลปทัทวิงสิตาสิสตโตสิยาจาตุมพิวาเตพีอสัมปรกรรมปโยตทูปมังสัตป,ปุริสังวทามิโยอริยสัจจานิอเวจปัปสติอิธรรมปิสังเขละตะนางปิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัธิโหตุเยอริยเออริเยอริยสัจจานิวิภาว,วยันติคัมพีละปัญเยนะสุเทสิตานิ กินจ่าปิเตโหนติปุสัปปรมมตาเน,นเตภวังอัฏฐามะมาทิยันติอิทัมปิสังเรัตนรนังปดีตังเอเตนสัจเจนาสุาสวัติโหตุสหาวัสทัสสนะสัมปธายะตายสุธรรมาชาหิตาภวันติสักกายทิฐิวิจิกินชิตันจะสีลัพัตังวาปิยะทัตทิกินจิจัตุหะปญญาเยหิจะวิปมุตโตชะจาภิ ฐานานิอภพโภกาตุงอิธัมปิสังเขัตนางปนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกินจ่าปิโสกัมมังกะโรติป่าประกังกาเยนะว่าจายุทธเจตสาวาอภพโภโสตัสะปฏิชะทายะอภพผตาทิถาปทัสวุตตาอิธัมปิสังเขัตนางปนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวนาปะคุมเพยยถาผู้สิตะเคขีมหา นะมาเสปะทะมัสเมิงขีมาเหตถูปมังธรรมวรางอเทสยินิพานคามิงปะละมังหิตายะอิธัมปีพุเทรัตนังปนิตังเอเตนัจเจนาสุวัติโหตุวโรวรัญยูวรโทวราหาโลอนุตโรโธรรมวรางอเทสยิอิธรมปีพุเทรัตนังปนิตังเอเตนัจเจนะสุวัติโหตุขีนางปูลานังนวังนาทิสัมภวังวิรัจจะวิรัตาจิตตายติเกพระวิสพรวัตสมิงเตขีนาพีชาอาวิลุนชหินทะ หิฉันทานิพันติท yes. ีลายะถายามปิโตยะถายามปะทิโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุญาณิทัพูตานิสมาคตานิผุมมานิวายานิวะอันตริเคตถากะตังเทวะมนุสสปุชิตังพุทธังนามัสสามะสุวัติโหตุญาณิทัพูตานิสมาคตานิผุมมานิวายานิวะอันตริเคตถากะตังเทวะมนุสสปุชิตังธรรมังนามัสสามะสุวัติโหตุญาณิทัพูตานิสมาคตานิผุมมานิ วายานิวะอันตลิเขตถากตังเทวมนุษสัพปุชิตังสังขังนามาสามะสูวัติโหตุบทที่11อาชาชาณทิยะปริตสัพพะโลคะวินิมุตโตสัพพะสันตาปะวัติโตสัพพะเวละมติกันโตนิพุตโตจตุวังภวะสพีติโยวิวัชันตุสัพพะโลโควินัสตุมาเตภาวะวันตรายโยสุขีธีกายุโกภวะอภิวาทนาสิลิสานิจังวุฒาปจ,จายโนจัตตารโรธรรมมาวัฒนติอายุวโนสุข,ขังพรัง บท <c oughs> ที่สิบสองอธิตตปริยสูตรเอวามสูตังเอกังสมยังพระวายายังวิหารติขายาสีเสสัตถิงพิกูสหัสเสนนตัลลโูพระกวายาพิคูอามันเตศิสัพพังพิกเวอธิตังกินจัพพิกเวสัพพังอธิตังจขคูพิกเวอธิตังลูปาอธิตตาจกคูวิญญาณังอธิตังจกคูสัมผัสโสอธิโตยามปิดทางจกคูสัมผัสสปัชญาอุปัชติเวทะยิตังสุขังวาทุขังวาอาทุขะมะสุขังวาตัมปีอธิตังเกณะอธิตัง อาทิต uh, oh ังล uh, uh, ักขาขินาโทสักขินาโมหะขินาอาทิตังชาติยาชรามระเนนะโสเกหิปาริเทวิหิทุเกหิโทมนะเสหิอุปยาเสหิอาทิตันติวัฏามิโสตังอาทิตังสัทธาอาทิตาโสตวิญญาณังอาทิตังโสตสัมผัสโสอาทิโตยัมปิดทางโสตสัมผัสสัปัชญาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอัทุขะมัสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตัง ราคาคินาโทสักคินาโมหคินาอธทิตตังชาติยาชรามรนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนะเสหิอุปยาเสหิอาทิตตันติวะธามิคานังอธทิตตังคันธาอธทิตตาคานะวิญญาณังอธทิตตังคานสัมผัสโสอธทิโตยมปิทางคานสัมผัสสัพชญาอุปชติเวทะยิตังสุขังวาทุขังวาอาทุขามสุขังวาตัมปิอธทิตตังเกนะอธทิตังอธทิตังราคาคินาโทสักคินา โทหะขีาอธทิตังชาติยาชรามาราีนัโขเกหิปริเทวีทุเขหิโทมนสเสหิอุปยาเสหิอาทิตันติวัฏมิชีวหอธทิตาลสาอธทิตาชีวหวิญญาณังอธทิตังชีวะหาสัมผัสโออาทิโตยำปิตังชีวหสัมผัสสััญยาอุปชติเวทิตังสุขังวาทุกขังวาอาทุขะมาสุขังวาตามปิอธทิตังเกนะ อาทิตังอาทิตังราคาคินาโทสักคินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามาระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตันติวัฏามิกายโยอาทิตโตโพธภาอาทิตากายยวิญญาณังอาทิตังกายยสัมัสโสอาทิตโตยำปิทังกายยสัมพัสปัชทญาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุขามัสุขังวาตัมปีอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราขาคินาโทสักคินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามาระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอ โนอาทิตโตธรรมาอาทิตาโมวิญญาณังอาทิตังโนสัมผัสโสอาทิตโตยำปิทางมโนสัมผัสสปัชญาอุปจติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอัทุขามสุขังวาตามปิอาทิตังเกนะอธทิตังอธทิตังราขาคินาโทสะขินามูหคินาอธทิตังชาติยาชรามระเนนัสโเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตตันติวัามิเอวังปัสสังพิกเวสุตวาอริยสาวโกต จักขูสมิงปีนิ่พินทติรูปเปสุปีนิ่พินทติจักขูวิญญาณในปีนิ่พินทติจักขูสัมผัสเสปีนิ่พินทติยำปิทางจักขูสัมผัสสปัตยยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอาทุขามัสุขังวาตัดสมิงปีนิ่พินทติโสตัสมิงปีนิ่พินทติสัทเทสุปีนิ่พินทติโสตวิญญาณในปีนิ่พินทติโสตสัมผัสเสปีนิ่พินทติยำปิทางโสตสัมผัสสปัตยยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวะทุขังวะอาทุ คานะสมิงปีนี่ผินสติคานเทสุปีนี่ผินสติคานาวิญญาณในปีนี่ผินสติคานะสัมผัสเสปีนี่ผินสติยำปีทางคานะสัมผัสสปัชญาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอาทุขามะสุขังวาแต่สมิงปีนี่ผินสติชีวหายปีนี่ผินสติละเสสุปีนี่ผินสติชีวหาวิญญาณในปีนี่ผินสติชีวหาสัมผัสเสปีนี่ผินสติยำปีทางชีวหาสัมผัสสปัชญาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขขมมมสสสุังงงวาาตตติิิิิิปปนนนนยโพ โปทาเพสุปินิพินติกายวิญญาณในปินิพินสติกายสัมผัสเสปินิพินติยามปิฏฐังก like like ายสัมผัสสัพพยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอาทุขามสุขังวาตัสมิงปินิพินติคันมัณสมิงปินิพินติทมเมสุปินิพินสติมโนวิญญาณในปินิพินสติมโนสัมผัสเสปินิพินสติยามปิฏฐังมโนสัมผัสสัพพยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอาทุขอาทุ อาทุละมัสุขังวาตสมิงปินิปินตตินิปินทางวิราชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสมิงปิวิมุตตมิติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพรหมจริยังกตังกาลนิยังนาปารังอิทธายาติปาชานาติติอิทัมโมโฉะภควาอัตมนาเตภิขูภควโตสะพาสิตังอภินันทงอิมัสมินจักปานะเวยากรณนัสมิงพัญญมาเนตัสะ พิขูสหัสสัสสะอนุปาทายะอาสะเวหิจิตตานิวิมุติิงสูติ